อ่าสวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำการ ลอกคราบกาวนะฮะด้วยผ้านะฮะแนะนำผ้าที่มันไม่เป็นขุยนะฮะไมโครไฟเบอร์นะฮะใช้ Electronic Cleaner นะฮะนี่ฮะอันนี้เลยยี่ห้ออะไรก็ได้นะฮะตามสะดวกกระเป๋าสตางค์ได้เลยนะฮะ นี่ฮะ มันจะระเหยไวมากต้องรีบเช็ดเลยนะฮะ ไม่ค่อยสะดวกนะฮะไม่มีขาตั้ง เนี่ยฮะเห็นไหมมันจะเริ่มออกออกแต่นี่มันมันแห้งไวนะต้องฉีดแล้วก็เช็ดเลยนะฮะ เห็นไหมว่ามันมันแบบเริ่มเป็นขุยแล้ว เดี๋ยวหาที่ตั้งกัน คราบมันจะนั่นนะครับคราบมันจะสเปะไปสเปะมา ก็กระป๋องนี้มันราคาถูกนะฮะ ก็ต้องทำใจว่ามันจะมีปัญหาอะไรเงี้ย ก็ต้องมาเหนื่อยทำความสะอาดกันเลยล่ะ แต่สังเกตว่ายังมีอยู่นะฮะ เพราะว่าคราบมันจะแบบ เรียกว่าไงมัน มันจะกระจายนะเวลาเราเช็ดเราต้องเช็ดเสยนะฮะ เช็ดเช็ดแบบนี้เนี่ยปุ๊บอย่างเงี้ย เช็ดเหมือนแบบเช็ดเช็ดก้นอะไรอย่างเงี้ยนะ เอาละครับหลังจากที่ขัดไปแล้วเห็นไหมว่าจะแบบ สวยเงางามเลยแล้วก็ไม่ได้มีผลต่อสี ของ พื้นผิวที่เราอะขัดนะฮะ แบบนี้ดีกว่าแบบขัดโดยการถูแรงๆนะฮะแบบนั้นจะทำให้ พื้นผิวของสีเป็นรอยเป็นอะไรแบบแล้วก็เสียของเลยนะฮะดูไม่สวยเลยแต่ว่าแบบนี้คือแบบ เห็นไหมว่าแบบ มันยังคงความความสม่ำเสมอของสีเลยสีไม่จางสีไม่ ซีดลงหรืออะไรก็ตามเลยนะฮะแบบนี้ เนี่ยดีจริงๆเลยนะฮะ ก็ยังก็อยากแนะนำให้ใช้วิธีนี้นะฮะดีกว่าใช้สกอตไบรท์อะไรเงี้ยมาขัดแรงๆนะ อะไรแบบนั้นอันนั้นไม่ดีแน่นอนนะ ขอบคุณครับที่รับชมนะ